ลงพื้นที่ทันทีหลังรับแจ้งเหตุว่ามีคนตายนะคะบางบัวทองค่ะไปแล้วค่ะ สิ่งที่เจอก็คือเสียชีวิตไปหนึ่งนะคะ ไฟไหม้ร่างท่อนบนลงมาค่ะ อาจจะยังไหม้ไม่ทั่วร่างนะคะไฟมอดซะก่อนร้านนี้เป็นร้านรับซื้อของเก่าแถวบางกรวยไซน้อย ทางปอเต็กตึงไปตรวจสอบแล้วนะคะทีมงานเราสรุปให้ดูนะคะชื่อว่าวันนาตันติวณิชอายุเธอ51ปีเป็นเจ้าของค่ะด้านซ้ายมือนะคะถูกมัดด้วยผ้าส่วนมือขวามีร่องรอยมัดด้วยเชือกนะคะเป็นร่องรอยนะคะ ที่เห็นภาพหน้าจอเลยค่ะ ซึ่งตัวครึ่งบนตั้งแต่หัวมาถึงอกถูกไฟคลอกดำเป็นตอตะโกข้างลำตัวมีปลั๊กไฟและสายไฟสีดำคือจากการสันนิษฐานเบื้องต้นของครอบครัวโดยเฉพาะผัวมองว่าน่าจะตายจากไฟช็อต ก็เลยไม่ติดใจการตายเมื่อวานนี้นักข่าวลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันทีพร้อมกับทีมกู้ภัยนะคะเรามีโอกาสได้คุยกับหลานสาวผู้ตายชื่อว่าคุณนิตยารินเพ็งเธออายุ35ปีบอกเช้าเมื่อวานลูกน้องมาเปิดร้านเพราะว่าลูกค้าจะมาขายทองแดงแต่ว่าป้ายังไม่ลงมาจากห้องลูกน้องก็เลยไปเรียกเอ๊ะประตู ปิดค่ะ เธอเองก็ไม่ตอบจากด้านในไม่รู้ว่ายังไงตอนแรกคิดว่าไม่อยู่เพราะว่าแม่กุญแจอย่างที่บอกล็อกจากด้านหน้า แม่กุญแจล็อกจากด้านหน้านะคะ แต่ปรากฏดูดีๆมีไฟ เหมือนลอยออกมาเป็นควันเนาะลอยออกมาจากห้องนอนก็เลยรีบใช้ แม่กุญแจเนี่ย อุปกรณ์คีบนะตัดก่อนตัดตัดตัดเข้าไปไม่ทันแล้วค่ะสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะกลายเป็นศพไปแล้วจากการตรวจทรัพย์สินไม่มีอะไรเสียหายไม่มีอะไรหายไป ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นด้วยกระเป๋าตังก็ยังอยู่มีเลสข้อมือทองคำหนัก1 บาทเท่านั้นที่หายไปวงจรปิดที่ร้านมีประมาณ4ตัวแต่พังไป2 ปีแล้วค่ะ นี่คือวงจรปิดที่ติดไว้นะคะ เราก็เลยไปถามอีกคนนึงชื่อว่าสมฤดีตันติวณิชคนนี้อายุ28ปีหลานสาวอีกคนบอกว่าติดใจการตายมากไม่เชื่อว่าป้าฆ่าตัวตายหรือคิดสั้นเพราะร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรง คือจะให้ปีนข้ามหน้าต่างเข้าไปคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าห้องล็อกจากด้านนอกไงคะแล้วยิ่งสภาพศพถูกมัดมือด้วย แปลกมากแถมยังมีการคลุมผ้ามันไม่ปกติไม่คิดว่าคิดสั้นเพราะว่าป้าเป็นคนจิตใจดีค่ะที่สำคัญป้าไม่ได้มีปัญหากับใครไม่ได้ทะเลาะกับใครด้วยเคยได้ยินแต่ป้าพูดว่าถูกผัวตีบ่อยๆบางทีก็โดนเตะ เห็นต่อหน้าต่อตาก็มีมาแล้วเคยขู่ฆ่าด้วยแต่ไม่กล้าสรุปนะคะว่าเป็นใครทำลองฟังเสียงหลานดูค่ะ
ติดใจค่ะเพราะว่า ตอนที่เราไปเห็น แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเลยอะค่ะเพราะว่า ห้องมันล็อกจากข้างนอกอะค่ะ แล้วเราแบบไม่เชื่อเลยค่ะว่า เราอะจะคิดสั้นฆ่าตัวตายได้เพราะว่าจากที่เห็นอะ มันไม่สามารถเลยเพราะว่าด้วยร่างกายเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะแบบ จะให้แบบปีนข้ามหน้าต่างมันก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาอ่ะไม่ค่อยแข็งแรงค่ะเพราะว่าห้องมันล็อกจากข้างนอกแล้ว ยิ่งสภาพศพที่บอกว่ามัดมือมัดเท้าแล้วก็คลุมผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ปกติเลยเราได้ยินมาใช่ไหมจากที่ พี่สาวเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะโดนแฟนทำร้ายร่างกายบ่อย บางทีก็โดนเตะอะไรอย่างเงี้ยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยถึงขนาดแบบว่าโดนขู่แบบว่าบอกว่าจะฆ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เคยพูดด้วยแต่ว่าเราอ่ะไม่คิดว่าจะทำจริงแล้วก็ไม่คิดว่าเขาพูดจริงหรือว่ายังไงหรือว่าอาจจะ ขู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อพูดถึงแฟนแล้วก็เลยมีโอกาสต้องถามแฟนเขาค่ะแฟนผู้ตายนะคะชื่อว่านายสุดโทรินเพ็งจริงๆก็คือสามีเนี่ยแหละค่ะอยู่ด้วยกัน ก็เข้าโรงพักนะคะไปที่สภ.บางบัวทองเพราะว่าตำรวจเรียกมาสอบปากคำค่ะ เราตามเข้าไปนะคะเราก็นำข้อมูลออกมาคือระหว่างออกจากห้องสอบทีมข่าวก็เลยถามคุณสุดโทถึงปมการตายว่าสงสัยไหมแกบอกแกไม่สงสัยนะแกตอบว่างงไปหมดเมื่อคืนก็คุยปกติถามว่าคุยอะไรบ้างนะคะแกบอกว่าเมียโทรมาถามว่าไปนอนที่ไหนก็เลยบอกนอนข้างนอกเพราะหลานไม่สบาย ทีนี้ แกก็บอกว่าเดี๋ยวต้องลุกไปเปิดร้านแต่เช้านะเมียก็บอกว่าถ้ายังไงอย่าลืมกลับมากินขนมนะเพราะว่าเธอทำขนมไว้ปกติเมียจะใจดีแกว่า มักจะทำขนมให้ลูกน้องกินและเป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจาแต่ชอบเอาใจคนอื่นนะมีล่าสุดบ่นว่าตัวเองอ้วนขึ้นต้องไปออกกำลังกายแค่นั้นนี่คือประโยคสุดท้ายที่ได้คุยกันพอเห็นศพเมียแล้วงงเหมือนกันว่าทำไมถึงตายแต่แกก็ตอบอยู่ดีว่าแกไม่สงสัยอะไรเลยนะคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญค่ะเมื่อวานนี้พลตำรวจโทไพศาลวงศ์วัชรมงคลเป็นผู้บังคับการภูธรนนทบุรีร่วมประชุมคลี่คลายเรื่องนี้นะคะตอนนี้สอบปากคำ4ราย1ใน4ให้การพิรุธค่ะ กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานให้แน่นหนาว่าเป็นปมสังหารหรือไม่อย่างไรฟังตำรวจดูค่ะ
เรื่องนี้เป็นการเสียชีวิตโดยฆาตกรรม
ฟันธงแล้วนะฮะ
ครับนะให้น้ำหนักตรงนี้เลย
น้ำหนักตรงนี้เลย
ครับ
มันมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้ก่อเหตุใช่ไหมครับ
ลักษณะของการตาย
ครับ
ลักษณะของการตาย เป็นเรื่องของการ ฆาตกรรมมากกว่า
หวังต่อทรัพย์ไหมครับหรือว่า
อันนี้เดี๋ยวได้ดูต่อไปนะก็ประสานงานกับทางคุณหมอที่ชันสูตรพลิกศพเนี่ยนะครับก็จะได้ ทราบในเร็ววันเนี่ยนะครับ
ตำรวจเชื่อว่าฆาตกรรมนะคะเดี๋ยวรอข้อมูลหลักฐานจากนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับ